ผู้สูงอายุที่อยากให้กล้ามเนื้อขาแข็งแรง ไม่ต้องพึ่ง walker ต้องทำตามนี้ ก่อนที่จะไปดูอย่าลืมกดบันทึก กดแชร์ แล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะคะ แชร์ไปให้กับผู้สูงอายุหรือผู้ป่วยติดเตียงที่ไม่มีกำลังกล้ามเนื้อขา จะได้ออกกำลังกายแล้วสร้างกล้ามเนื้อให้ดีขึ้นกันค่ะ ให้เรานั่งบนเก้าอี้นะคะ หรือว่านั่งข้างเตียง พร้อมกับยกขาขึ้นค่ะ ลง ขึ้น ลง ทำไปเรื่อยๆจนครบ สิบ ครั้งเลยนะคะ หรือว่าถ้า สิบ ครั้งมันรู้สึกว่าเหนื่อยเกินไป สามารถแบ่งพักได้ค่ะ ก็คือทำทีละ ห้า แล้วก็ค่อยทำอีก ห้า ทีค่ะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ ให้ทั้งหมดเนี่ยรวมกันได้ข้างละ สามสิบ ที ก็จะช่วยในเรื่องของการสร้างกำลังกล้ามเนื้อ แล้วก็ทำให้ยืนลุกเดินได้ง่ายด้วยค่ะสำหรับผู้สูงอายุที่อยากมีโปรแกรมออกกำลังกาย หรือมีอาการปวดตามส่วนต่างๆ แล้วอยากทำกายภาพบำบัด สามารถทักแชทมาได้ที่กายสิริคลินิกกายภาพบำบัด หรือติดต่อที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ